เขาตั้งใจทำงานมากเลยอ่ะ
น้องไปนั่งทำอะไรตรงนั้นคะ เก้าอี้เก้าอี้นี้ไม่นั่ง
เพราะที่บอกว่า
อ่า
แหม่เขาแต่งกันเป็นเนี่ยเขาแต่งเป็นจริงหรือเปล่า
เอางี้
โทษนะฮะให้ผมออกไปจากตรงนี้ก่อนนะฮะเพราะว่ารู้สึกเหมือนเหมือนมันไม่น่าอยู่ตรงนี้
จือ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 
ยื
อืม
แน่โอเคโอเคโอเคประมาณหนึ่ง
สนุกค่ะ
อ่าชอบเลยเข้าทางเลย
ปกติแบบเขาไม่ยอมให้แต่งหรอกค่ะ ใช่ค่ะหนูจริงๆหนูเคยแต่งให้น้องชายค่ะแบบน้องไปวันฮาโลวีน
ให้ประจำอ่าแต่ถ้าแต่งเล่นเล่นมั่วๆได้อยู่
เราเรา control ไม่ได้ แต่ถ้าแต่งมั่วแต่ว่าแต่งเพื่อความสนุกสนานอะ
อ่าโอเคได้เลยคำถามต่อไปเลยครับ มา เอาแล้วนะ
ชุบแป้งทอด
อันนี้เราเริ่มจากหน้าผากก่อนใช่ไหม
ก็ได้ค่ะปัดปัดปัดไปเลย หนูจะแบบทาลิปนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบปัดแก้ม
ไม่ต้องยิ้มไม่ต้องยิ้มเห็นฟัน ยิ้มให้เห็นแก้มพอแต่ไม่ต้องเห็นฟันหลับตาหลับตา
ง่าย
เรียบเรียบแบบเหมือนแต่งเหมือนไม่ค่อยได้แต่ง
แบบหรือไม่ก็ไม่ปัดแก้มเลยนี่นี่ทำไม่ถูกเลยเขาจะทำให้ดู
ฮะ ทำยังไงเหรอ
มันต้องทำแบบนี้มานั่ง
งั้น
นี่การปัดที่ถูกต้องนะคะมีสาม step ค่ะ
อ่าดูนะครับทุกคนดู อ่า
หนึ่งสองและสาม อีกข้างหนึ่งนะคะ
ครับครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ ได้ โอเค
หน้าใส
เออใส่เลยพอแล้วแหละ
แหม่เขาแต่งกันเป็นเนี่ยเขาแต่งเป็นจริงหรือเปล่า
เอางี้คือ
ยื
อืม
แน่โอเคโอเค
กดติดตามช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน